ค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นสกุชชี่แท้นะคะล็อตใหม่กันค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ที่มาใหม่นะคะก็ ชิบชิบ อย่างแรกนะคะ ก็จะมีเป็นนี่เลย เป็นพุดดิ้งปอมปอมปุรินนะคะ เป็นรสสตรอเบอรี่ด้วย อันนี้น่ารักมาก แล้วก็จะเป็นแท็กนะคะ อันนี้รุ่นเก่านะคะ rare ด้วย นี่แล้วก็มีสติกเกอร์ซันริโอนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีเป็นลายเส้นนะคะ ปี 2015 แล้วก็จะมีเป็น ลูตรุสของปอมปอมปุรินนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เลยเนาะก็จะมีเป็น ลูกแอปเปิลนะคะ แล้วก็มีเป็นวิปปิ้งครีมเป็นพุดดิ้งนะคะ น่ารักมากชิ้นนี้ นะคะ ก็ราคาชิ้นละ 270 บาทนะคะ นี่นะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นแพนเค้กปอมปอมปุรินนะคะ มาเพิ่มทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ เพราะว่าขายดีมากเป็นสีชมพูนะคะ ก็จะมีเป็นแท็กนะคะ อันนี้ก็ rare เหมือนกันนะคะ แท็กรุ่นเก่าเนาะ นี่นะคะเป็นแท็ก แท็กจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ นี่มีเป็นตัวสตรอเบอรี่มี banana แล้วก็มีเป็นวันใบอะไรนี่แหละนะคะ แล้วก็มีเป็นลายเส้นปี 2015 นะคะ นุ่ม slow นะคะ ทั้ง 2 ชิ้นเลยนะ ราคาชิ้นละ 270 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นไอศครีมโคริลาคุมะนะคะ มาเพิ่มเหมือนกันนะ มาแค่ชิ้นเดียวนะคะแท็ก มันมีสติกเกอร์ซันเอ็กนะคะ นี่เลย มีปักกี้นะ ทุกชิ้นมีปักกี้หมดนะคะ นุ่ม slow นะ เป็นคุมะนอนอยู่ข้างบนนะคะ ต่อไปก็จะมีเป็นไอศครีมโคนนะคะ เป็นเป็ดโทริแล้วก็ลิลาคุมะนะคะ ราคา 270 บาทนะคะ เหมือนกันเนาะ มากะลองก็ 270 นะคะ นุ่ม slow นะคะ มีลายเส้น 2016 นะคะ แท็ก ลายเส้นนะคะ ทุกชิ้นมีลายเส้นหมดนะ อันนี้ก็มีลายเส้นนะคะ ลืมให้ดูเลย ค่ะ ก็สกุชชี่แท้ล็อตใหม่มีมาประมาณนี้เนาะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้ง ID Line ไว้ที่ชื่อคลิปนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย